เอาไอ้เช้า มานั่งก่อน มานั่งก่อนเร็ว ไปไหนคนๆ เดินว่างๆ นี่แต่ลื่น ฝนตกทุกวันว่างนี่ ฮะ อ๋อ ต้มขาหมูให้พี่ทิม แกว่าบ่นอยู่หลายวันแล้วว่าอยากกินขาหมูเนี่ย ต้มขาหมูให้แก นั่งตา นั่งตา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นั่งก่อน นั่งก่อน เรื่องไอ้แกวด ลูกสาวไอ้แปดชื่ออะไรเลย ลูกสาวไอ้แปดนะ อีก้อย เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ต้มขาหมูก่อน ไม่เค็มไม่ถึงเกลือที อีก้อยนะ มันพุงใหญ่ แกที่เกิดอะไร มันไปโรงพยาบาลนั่น มันไปโรงพยาบาลนี่ มันไปเกิด นี่ใส่ก็ยังไม่เค็ม เกลือนี่ไม่แท้ ถึงที่นี่นะ มันไปถึงนี่ มันอยู่ที่ห้องคลอดนั่นแหละ เออ นอนจับมือกับผัวมันอยู่ เพราะว่ามันท้องแรก ทีนี้มันก็บ่นเลย อีก้อยอัน เพราะว่ามันบ่นว่าไม่รู้ลูกมันตีออกมาหน้าตาพันพรือ เพราะว่ามันนี่ทำศัลยกรรมหลายอย่าง ทำมูก ทำปาก ทำตา ทำคิ้ว เสริมใหม่อะไรหลายสิ่งเลยนะ ถึงมันสงสัยว่าไม่รู้ลูกมันตีมาเหมือนมัน ว่าเหมือนใคร เหมือนพ่อมัน เออ นี่พรือไม่เค็มเหรอนี่เกลือนี่ เออ ถึงทีนี้ก็มันถามผัวมันเลย เออ มันถามผัวมันว่า พี่ พี่ ไม่รู้ว่าลูกเราเนี่ย ที่หน้าตาเหมือนพี่หรือเหมือนฉันนะ เพราะว่าฉันนี่ก็ทำปาก ทำตา ทำคิ้ว ทำคาง ทำมาหลายอย่าง ไม่รู้ว่าลูกที่เหมือนใคร เออ ถึงนี่ผัวมันก็แหลงขึ้นมาเลย เออ ผัวมันแหลงนะเนี่ย จุดไคลแม็กซ์ จุดไคลแม็กซ์ให้สาวมึงฟัง ผัวมันก็แหลงมาว่า เออ ผัวมันว่ามันก็รอลุ้นอยู่เหมือนแหละ ผัวว่ามันก็รอลุ้นอยู่เหมือนว่าลูกที่เหมือนใคร ถึงเมียมันถามเลย เมียมันถามเลย แล้วพี่ไปทำศัลยกรรมอะไรมามั่งล่ะคะ เออ ของมันทำหลายอย่างแหละ ไอ้ก้อยอัน เออ ทำนม ทำปาก ทำมูก ไอ้ก้อยมันทำหลายสิ่งศัลยกรรม ถึงมันขลาดว่าลูกไม่รู้เหมือนมันหรือเหมือนพ่อมัน เออ ถึงผัวว่าผัวมันก็ลุ้นอยู่เหมือนว่าลูกที่เหมือนใคร ถึงไอ้ก้อยก็ถามผัวมันเลย พี่ พี่ แล้วพี่ไปทำอะไรมามั่งอะคะ ผัวมันว่าผัวไม่ได้ทำอะไร แต่ผัวว่าผัวมันเป็นหมัน มันก็รอลุ้นอยู่เหมือนผัวว่าลูกมันนี่ที่เหมือนคนข้างเรือน หรือว่าเหมือนยาม หรือว่าเหมือนใคร เพราะมันนี่เป็นหมัน เออ หันเลยทีนี้เช้าวันนี้มั่วกันเม็ดเลย เลยนี่มันท้องเลย ฮะ เอาใส่ไม่เค็มเหรอนี่ กูใส่เกลือเม็ดครึ่งถุงเลยนี่เช้า ถึงเนี่ย เออ เขามั่วกันเลยทีนี้ มั่วกันเลย มันกับผัวก็ไม่รู้พันพรือกันเลยทีนี้ ไม่รู้เลิกกันไหมเลย เออ ผัวมันเป็นหมัน มันท้อง